สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับผม วันนี้ผมนำ เหรียญที่ได้มาใหม่นะครับมาให้เพื่อนๆชมนะครับ เป็นเหรียญ จอบหลวงพ่อไปนะครับผม สองสี่เจ็ดแปด จอบรุ่นแรกนะครับเพื่อนๆ จะว่าไปองค์นี้เท่าที่ผมได้มานะครับ องค์นี้นะค่อนข้างจะ มีความชัดเจนนะครับสำหรับตัวผมนะครับมีความชัดเจนนะครับ คือใกล้เคียง มีความใกล้เคียง ผมมั่นใจ น่าจะประมาณสัก แปดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีความใกล้เคียงใกล้เคียงนะครับ ซึ่งพระองค์นี้จะมี ใบหูก็จะมีความคมชัดนะครับ ตรงใบหูนี่เป็นคมชัดแล้วก็ตรงด้านขอบขอบเนี่ย ขอบส่วนมากที่ที่เคยได้มาจะเป็นขอบแบบ ไม่ตั้งอ่ะพูดง่ายๆคือขอบไม่มีไม่มีรอยตั้งเลยเป็น ขอบที่สึกพูดง่ายๆ ส่วนองค์นี้เนี่ย จะอยู่ในค่อนข้างที่เป็นพระที่อยู่ในค่อนข้างเก่าเลยละเพื่อนๆค่อนข้างจะเก่า เป็นเนื้อทองแดงนะครับเพื่อนๆเป็นเนื้อทองแดง เพราะว่าหลวงพ่อไปนี้ จะมีเนื้อทองแดงกับเนื้อทองเหลืองนะครับ เนื้อทองแดงลมดำนี้จะจะจะเจอน้อยนะครับผมเนื้อทองแดงที่ออกน้ำตาลน้ำตาลเนี่ยแบบนี้จะเจอน้อยมาก ก็คือ ไม่ค่อยเจอเลยนะครับเพื่อนๆ องค์นี้ก็คือ ผมชอบมากเลยองค์เนี้ย คือใกล้เคียงมากที่สุดเท่าที่ เท่าที่เราเคยได้มานะครับ ส่องดูเนื้อนะครับเพื่อนๆมาลองดูเนื้อดูความคมชัดนะครับ ดูตรงใบหูก่อนนะครับเพื่อนๆตรงใบหูนี่ค่อนข้างจะ คมเลยนะครับเนี่ยตรงใบหูเนี่ย ที่เคยได้มานี่ใบหูจะไม่เป็นใบหูนะครับใบหูนี่จะเป็นแค่เป็นเนื้อของโลหะเฉยๆ แต่องค์นี้จะเป็นใบหูแบบ มองดูแล้วเป็นใบเลยพูดง่ายๆ นี่คือเนื้อหานะครับเพื่อนๆ อืมดูความเก่าครับ ดูความเก่า ดูตรงตะขอนะครับเพื่อนๆดูตรงตะขอ หลวงพ่อไปนี้ส่วนมากจะมี ที่แน่ๆก็คือตรงที่เพื่อนๆเห็นเม็ดไหมครับ เม็ดตรงนี้นะสองเม็ดเนี่ย ก็คือสัญลักษณ์เลยนะครับ เม็ดที่เห็นอยู่เนี่ย ผมก็ค่อนข้างจะมั่นใจครับองค์นี้ เขาจะมีเม็ดอยู่ช่วงนี้แหละครับ ส่วนมาก หลวงพ่อไปรุ่นแรกนี่จะมีเม็ดอยู่อยู่หลายที่นะครับอยู่แทบจะทั่วองค์เลยนะครับ มีด้านนี้ก็จะมี ตรงด้านนี้ก็จะมี บริเวณนี้นะครับ ก็คือจะเจอเยอะนะครับเพื่อนๆตรงนี้ก็จะมีเห็นมีอยู่ สองสาม เม็ดนะครับ ค่อนข้างเก่านะครับเพื่อนๆค่อนข้างเก่าเนื้อหานี่ก็คือแบบ เนื้อหาความคมชัดความความเก่าก็คือโอเคเลยอ่ะ นี่ครับเพื่อนๆ ดูขอบข้างเนี่ย ขอบข้างเขาจะเป็นเส้นเลยนะครับเป็นเส้นเป็นรางรถไฟพูดง่ายๆว่าขอบข้างเขาต้องเป็นรางรถไฟครับ เพื่อนๆดูนะครับ คือจะเป็นรางรถไฟตีคู่เลยนะครับ แต่ที่ก่อนหน้านี้ที่ผมได้มาเขาจะไม่เป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็นแบบ ไม่มีทรงไม่มีอะไรเลย ส่วนองค์นี้ก็คือค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยแหละ รางรถไฟสองข้างเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตำหนิ พิมพ์เขานะครับเพื่อนๆน่าจะเป็นตำหนิพิมพ์ รางรถไฟขาด เดี๋ยวผมจะ ส่องกล้องให้ชมนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ ตรงรางรถไฟขาด ทีนี้เรามาดูละด้านหลังนะครับเพื่อนๆดูด้านหลังดูเนื้อหามวลสารด้านหลังนะครับ ดูความเก่า ของโลหะนะครับ นี่ครับเพื่อนๆโลหะนี่จะแห้ง เนื้อของโลหะนี่จะแห้ง คือเก่านะครับเพื่อนๆเก่ามากเลยนะพระองค์นี้เก่า นะเพื่อนๆเห็นเม็ดตรงเม็ดไหม จะมีเม็ด อยู่นะครับ ตรงคำว่า ระลึกสระอาเขานี่จะมีหัวกลมๆวงกลมอยู่นะครับ ถ้าเป็น ที่เราเจอส่วนส่วนมากนี่จะแทบไม่มีหัวเลยนะครับ วงกลมๆนี่จะไม่ไม่มีหัวเลยนะครับ ผมเคยได้ยินเซียนเขาบอกว่าถ้ามีแบบนี้ เขารับเช่าหลักล้านเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันจริงหรือเปล่านะครับ ผมคงไม่เอาถึงหลักล้านหรอกครับเพื่อนๆ ถ้ารับเช่าจริงๆนะครับ ผมคงไม่เอาถึงหลักล้านนะครับ แค่หลักแสนนี้ก็ ผมก็จะพิจารณาอยู่นะครับองค์นี้สำหรับองค์นี้นะครับเพื่อนๆสำหรับองค์นี้ ตัวหนังสือนี่คมกริบเลยนะครับสองสี่เจ็ดแปด ทองแดงนี่ดำเมี่ยมเลย เก่าเก๋ากึกเลยนะเพื่อน เก่าเก๋ากึกเลย มาดูข้างด้านข้างนะครับเพื่อนๆดูด้านข้าง ด้านข้างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ครับผม ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่ พลาด คลิปหน้าผมจะเอา สมเด็จบางขุนพรหมมาให้ชมนะครับ รับรองว่า ไม่ผิดหวังนะครับ คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับขอบคุณครับ